เกิดอะไรขึ้นนะคะกับกระแสดราม่าน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ 2-3 มื้อที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพี่น้อง กระแสดราม่าน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะ ตอนนี้นะคะขึ้นเต็มทุกช่องทางนะคะ ทุกแพลตฟอร์มพูดง่ายๆเลย ซึ่งกระแสค่อนข้างแรงนะคะ มีทั้ง FC แฟนคลับ แล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาชื่นชมให้กำลังใจน้อง และก็เข้ามาตินะคะ บางคนก็เข้ามาติมาชม บางคนก็เข้ามาแซะมาว่าน้องนะคะ แซะเรื่องอะไรเนาะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะพี่น้อง คือแซะเรื่องของการแต่งกายของน้องนะคะ ลุคของน้องในวันนั้น เสื้อผ้าหน้าผมน้องนะคะ วันที่มีการแสดงไลฟ์สดนาริตะไลฟ์ EP 217 นั่นแหละ หลังจากจบ EP นี่แหละค่ะ คอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์แตกนะคะ ต่อว่าน้องบ้างแล้วก็ชื่นชมน้องบ้างเนาะ เมื่อนั้นนะคะ น้องเพลงพิมพ์ลดาก่อนที่จะมีการแสดงนะคะ นาริตะไลฟ์นะคะ EP 217 เนี่ยน้องได้โพสต์ไว้แบบนี้ค่ะพี่น้อง นาริตะไลฟ์รอบที่ 217 ขออนุญาตคัฟเวอร์เป็นพี่บิวจิตรฉรีญา 1 วันนะคะ การแต่งกายหน้าผมให้ย้อนยุคเป็นลำเพลินสมัยก่อน เป็นยังไงบ้างคะ เป็นลำเพลินสมัยก่อน เป็นรอบที่ท้าทายน้องเพลงมากๆ เพลงร้องยากมาก แต่น้องเพลงก็พยายามทำออกมาอย่างเต็มที่ค่ะ ขอบคุณครูเตอร์ พี่นนท์ พี่นิวตัน สำหรับหน้าผมการแต่งกายรอบนี้หนูชอบมากค่ะ ซึ่งนะคะวันนั้นน้องได้โจทย์นะคะ โจทย์การคัฟเวอร์เป็นพี่บิวจิตรฉรีญาภรณ์ และก็ได้มีการร้องเพลงคัฟเวอร์เพลงของพี่บิวจิตรฉรีญาภรณ์ด้วย ซึ่งเพลงนั้นนะคะ มื้อนั้นที่น้องได้นำมาร้องก็คือเพลงดอกแคที่อ้ายลืม แล้วคอนเซปต์นะคะ โจทย์ของน้องนั่นก็คือคอนเซปต์ลุคหมอลำย้อนยุค ลุคหมอลำสมัยก่อน สมัย 30-40 ปีที่แล้วนะคะ เป็นภาพหมอลำสมัยก่อน บ่ว่าจะเป็นทรงผม การแต่งหน้านะคะ การแต่งกายเนี่ยก็แต่งให้ออกมาเหมือนหมอลำสมัยก่อน น้องก็เลยลุคออกมาแบบนั้นนะคะ ทีนี้ชาวเน็ต FC เนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่เขาเข้ามาตินะคะ เขามาวิจารณ์บอกว่าการแต่งหน้าของน้องเนี่ยย้อนยุค ยุคไหนก่อน ย้อนยุคนะคะ ย้อนไปไหม แต่งออกมาทำให้น้องเนี่ยดูแก่ เด็กดูแก่กว่าอายุ แต่งเป็นพี่บิวจิตร บิวจิตรกี่โมงคะ เข้ามาแซะ เข้ามาว่าน้องนะคะ เข้ามาต่อว่า บางคนเนี่ยก็ชื่นชมน้องนะคะ ว่าอุ๊ย คัฟเวอร์นะคะ ชุดนี้เนี่ยได้เหมือนหมอลำสมัยก่อนจริงๆ มันได้เหมือนได้รับกลิ่นอายหมอลำสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเรานึกภาพนะคะ ถ้าใครเคยได้ฟังหมอลำสมัยก่อนเนาะ อย่างเราเป็นแฟนหมอลำนะคะ ตั้งแต่น้อยแล้ว ก็พอนึกภาพออกนะคะ ภาพของหมอลำสมัยก่อนเนี่ย มันก็คล้ายคลึงกับลุคที่น้องนะคะ น้องเพลงพิมพ์ลดาเนี่ยได้แต่งออกมา ซึ่งถือว่าน้องเนี่ยตีโจทย์ค่อนข้างแตกนะคะ แล้ว FC แฟนคลับที่เขามาต่อว่ามาพูดเนี่ย มันจะบอกว่าจริงๆ แล้วน้องเหมือนมากเลยนะ เหมือนกับหมอลำสมัยก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ FC แฟนคลับนอกจากจะมาบูลลี่น้องมาต่อว่าน้องนะคะ ชาวเน็ตหลายๆ ท่านเนี่ย ก็ยังมาบูลลี่เรื่องของเสียงในวันนั้นอีกด้วยนะคะ คือบอกว่าเสียงน้องเนี่ยมันไม่ได้เลยในวันนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีคลิปของน้องที่ได้แชร์ออกไปในวันที่มีการโชว์เพลงนี้ในวันที่ไลฟ์สดของนาริตะไลฟ์ เสียงน้องในมื้อนั้นนะคะ ถ้าใครได้ฟังคลิปเนาะ เสียงก็คือแบบเสียงดนตรีอะค่ะ มันจะดังแล้วก็มันจะดังมากกว่าเสียงร้องของน้อง ทำให้เรารู้สึกว่าเสียงร้องน้องเนี่ยมันไม่ชัด ถ้าใครได้ฟังนะคะ เสียงร้องมันงึมงำ เว้าง่ายๆ เลยค่ะพี่น้อง เสียงดนตรีหงำเสียงน้อง คนก็ไปต่อว่าเสียงว่าคือคุณภาพเสียงได้แค่นี้เหรอ ทำไมไม่ค่อยได้ยินเสียงน้อง ทำไมเสียงดนตรีดังจัง ดังกว่าเสียงน้องนะคะ แล้วทีนี้มันก็มี FC แฟนคลับนะคะ ที่เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้นะคะว่าจริงๆ แล้วอะค่ะ ในวันที่ไลฟ์สดน่ะ ถ้าเราได้เข้าไปชมในไลฟ์สดน่ะ เสียงคุณภาพมันชัดกว่านี้นะ แต่ในคลิปมันเป็นการถ่ายทางไกลแล้วก็มีการซูมเข้ามา มันเลยทำให้เสียงเนี่ยไม่ค่อยชัด แต่ถ้าเราดูในไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดเนี่ยมันจะถูกดูด ถูกดึงเสียงเข้าไปอยู่ในไลฟ์สดหมด เสียงของน้องเนี่ยมันจะชัดอยู่ในไลฟ์สด ถ้าเรามาดูคลิปนั้น แล้วก็เห็นคลิปนั้นที่น้องได้ร้องเนี่ย มันก็เลยทำให้คลิปเนี่ยมันบ่ชัด เพราะคลิปถูกดึงไปไลฟ์สดแล้ว อันนี้เพิ่นก็ได้อธิบายให้ฟังนะคะ ถ้าอยากฟังเสียงน้องเต็มๆ เสียงชัดๆ เนี่ย อยากให้ลองไปฟังไลฟ์สดจริงๆ ดูนะคะ แล้วกระแสดราม่านี้นะคะ ค่อนข้างแรงมาหลายวัน มีคนทั้งเข้ามาชม แล้วก็เข้ามาติ เข้ามาตินี่ค่อนข้างหลายค่ะพี่น้อง แม่แพรวนะคะ แพรวพราวแสงทอง บอสแสงทองเนี่ยค่ะ เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว แล้วก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องคะ อ๋อ ลืมให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่าวันแต่งกายน้องวันนั้นแต่งแบบไหนเนาะ แบบนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ย นี่คือลุคน้องวันนั้นนะคะ หมอลำสมัยก่อนเนาะ เพิ่นแต่งประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าผม การแต่งหน้าก็ลุคประมาณนี้แหละค่ะ ที่น้องโดนวิจารณ์นะ ทีนี้ค่ะพี่น้อง แม่แพรวเนี่ย หลังจากเพิ่นได้รับคำวิจารณ์นะคะ จากชาวเน็ต เพิ่นก็บ่ได้อยู่เฉยๆ ไม่ได้อยู่เฉยๆ ออกมานะคะ พูดถึงประเด็นนี้ แล้วก็ได้โพสต์สอนน้องเพลงไปด้วย นำเอาคำติชมมาเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะลูก แล้วก็ได้มีการแท็กน้องเพลงพิมพ์ลดา แม่จะบอกน้องอยู่เสมอว่าอย่าย่ำอยู่กับที่ หลังไลฟ์สดให้มาฟังและทำการบ้านว่าเราต้องแก้ไขปรับปรุงเรื่องอะไรบ้าง ต่อไปนี้แม่จะเข้มงวดกับหนูมากๆ ขึ้น สู้ๆ อันนี้แม่แพรวพราวนะคะ หลังจากที่มีประเด็นดราม่า ลาวก็บ่ได้อยู่เฉยๆ ค่ะ ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้นะคะ ก็คือนะคะ แม่แพรวเนี่ย เพิ่นจะบอกว่าเพิ่นน้อมรับคำติชมทุกอย่าง คำชมนะคะ ก็ยินดีน้อมรับ แล้วก็นำคำชมมาพัฒนาต่อเหมือนกันนะคะ ไม่ได้หลงตัวเองว่าตัวเองทำดีแล้ว ส่วนคำตินะคะ ก็เก็บมาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อพัฒนา ผู้ใดที่เข้ามาติมาว่าซื่อๆ เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย เพิ่นก็ปล่อยผ่าน ช่างมัน เรื่องนี้คือมีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียด แล้วเราอยู่ในวงการนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรื่องของการร้องการรำเนี่ย อยากให้น้องนะคะ เก็บเอามาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็พัฒนาต่อนะคะ น้องเพลงพิมพ์ลดาเองเนี่ยก็ได้มาคอมเมนต์แม่แพรวนะคะ ว่าขอบคุณแม่แพรว ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทุกคำติชมที่เข้ามาติชมน้องเพลง น้องเพลงจะเก็บมาพัฒนานะคะ น้องเพลงนะคะ เพิ่นอายุยังน้อยนะคะพี่น้อง อายุยังไม่ถึง 20 ปีเลยนะคะ ถือว่าน้องเป็นคนที่เก่งนะคะ มีทักษะในด้านการร้อง ร้องหมอลำ มีการลำเก่งนะคะ เสียงน้องค่อนข้างดี แต่ด้วยความว่าน้องยังเด็กและอาจจะยังดึงความสามารถของตัวเองเนี่ยมาใช้ยังไม่หมด แต่สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง น้องมีความแกร่งนะคะ การที่จะเป็นศิลปิน การที่จะเป็นคนที่บุคคลในโลกโซเชียลเนาะ เราต้องมีความแข็งแกร่ง ต่อให้ใครเนี่ยจะมาเม้นแซะ เม้นต่อว่า เม้นด่านะคะ แต่น้องเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบ คือเฮาเนี่ยค่ะ ถ้ามีใครมาเม้นแซะเม้นด่าเราเนี่ย เราก็มีอารมณ์ร่วมเด้ ก็รู้สึกว่าจะรู้สึกทำตัวไม่ถูกเลย รู้สึกว่ารู้สึกนอยกับคำดูถูก คำด่า คำต่อว่าเนาะ แต่น้องก็เปลี่ยนทัศนคตินะคะ เอาคำดูถูก คำต่อว่าเนี่ยมาพัฒนาตัวเอง ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงอีกคนนึง แล้วตัวแม่แพรวเองนะคะ ก็ขอชื่นชมแม่แพรวเลยนะคะว่าสอนน้องนะคะ สอนน้องได้ดีมากเลย สอนน้องเพลงนะคะ ให้เป็นศิลปินที่ FC แฟนคลับรัก มีการพัฒนาตัวเอง ไม่ย่ำอยู่กับที่ ทำแบบนี้นะคะ เชื่อได้ว่าอนาคตนะคะ น้องเพลงจะไปได้ไกลกว่านี้ ทำไมนะคะ แพรวพราวเองเนี่ย ทำไมเพิ่นเป็นศิลปินหมอลำซิ่งชื่อดังเบอร์ต้นๆ ของเมืองไทย เพราะว่าแม่แพรวเองเนี่ยก็มีทัศนคติที่ดี มีทัศนคติเชิงบวกแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยรักเพิ่นเสมอมาเนาะ แล้วน้องเพลงพิมพ์ลดาเนี่ยค่ะ EP ต่อไปกับนาริตะไลฟ์นะคะ ลาวสิมีการปรับเปลี่ยนพัฒนานะคะ ในด้านการร้องการรำเนี่ยมากขึ้นแค่ไหนนะคะ แล้วก็ติดตามรอรับชมรับฟังผลงานของน้องได้นะคะ ที่แฟนเพจของน้องเอง หรือว่าแฟนเพจของแสงทองนะคะ นาริตะไลฟ์ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ครั้งหน้านะคะก็จะบ่พลาดข่าวสารนะคะ ที่จะมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังอีกนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารวงการหมอลำนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องมักหมอลำไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ